เทศบาลนครแม่สอดประชุมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ในการเตรียมความพร้อมลงพื้นที่ชุมชน เพื่อการจ่ายเบี้ยยังชีพ ให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนเมษายนนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมนพรัตน์ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด จัดการประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนและเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอด ในการเตรียมความพร้อมลงพื้นที่แต่ละชุมชนทั้ง 20 ชุมชน ในการจ่ายเบี้ยยังชีพประจำเดือนเมษายน 2563 ให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการทั้ง 20 ชุมชน โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบไปด้วยประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเลขานุการนายก สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการหัวหน้าส่วนเทศบาลและพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานในที่ประชุม แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ ถึงการเตรียมความพร้อมลงพื้นที่แต่ละชุมชน ทั้ง 20 ชุมชนในการจ่ายเบี้ยยังชีพประจำเดือนเมษายน 2563 ให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการทั้ง 20 ชุมชน เรื่องการแจกหน้ากากอนามัยพร้อมเจลล้างมือแอลกอฮอล์ให้กับชาวชุมชนแต่ละครัวเรือน เรื่องการก่อสร้าง ที่ประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดแห่งใหม่ โดยใช้การต่อเติมอาคารท่องเที่ยวหลังเดิมให้เกิดประโยชน์